เข้ามาแล้วครับคันนี้ครับใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับแบรนด์รองนะครับกับ Nissan Navara นะครับรุ่นนะครับ Calibre สองจุดห้า วี ครับปี สองพันสิบเจ็ด ครับจดทะเบียนปี สิบแปด นะครับมาพร้อมกับงานสีเทาเดิมๆสวยๆกับเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น นะครับรุ่นตัวนี้นะครับมาพร้อมกับงานไฟด้านหน้าครับเป็นงานไฟโปรเจคเตอร์นะครับหลอดลูกแก้วมีงานไฟ daytime นะครับของตัว แอล อี ดี มาพร้อมกับงานไฟตัดหมอกคู่ล่างได้งานล้อแม็กครับสีโทนปัดเงินครับสิบแปด นิ้วเดิมจากโรงงานได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มาพร้อมระบบของตัว Smart Entry ให้แล้วนะครับด้านท้ายคันนี้ครับติดตั้งงานกล้องมองหลังให้พร้อมนะครับภายในครับจะได้เป็นงานครับเบาะผ้าสีดำนะครับเดิมนะครับจากโรงงานนะครับมาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับติดคาร์ท่านเก่าติดตั้งนะครับหน้าจอ Kenwood ให้พร้อมนะครับเชื่อมต่อบลูทูธมีกล้องมองหลังมาพร้อมระบบของตัว Air Auto ครับแบ่งอุณหภูมิซ้ายขวาพร้อมระบบของตัวเกียร์ออโต้ครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหานะครับรถกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับแบรนด์รองกับราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หกพันเก้าร้อย ครับห้ามพลาดรับชมในคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมทำการรีวิวให้ละเอียดครับไปชมกัน สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่รับชมนะครับกับช่องครับเม้งเพชรยนต์รถกระบะคัดเกรดนะครับช่องที่เป็นส่วนรวมของตัวรถกระบะคัดเกรดคัดคุณภาพนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่โกดังสามของทางสาขาหนึ่งครับสำนักงานใหญ่บริษัทเพชรยนต์นะครับที่มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับอีกเช่นเคยนะครับด้านหน้านะครับวันนี้เรามีรถเข้ามาใหม่ๆครับคันนี้นะครับยังไม่ปรับสภาพนะครับกับกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับแบรนด์รองนะครับรุ่นยอดนิยมครับกับราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หกพันเก้าร้อย นะครับกับ Nissan Navara นะครับรุ่นครับ Calibre สองจุดห้า วี ครับปี สองพันสิบเจ็ด ครับจดทะเบียนปี สิบแปด ครับมาพร้อมกับงานสีเทาเดิมๆสวยๆนะครับรุ่นตัวนี้นะครับมาพร้อมกับงานไฟด้านหน้านะครับเป็นงานไฟโปรเจคเตอร์นะครับหลอดลูกแก้วนะครับมีงานไฟ daytime นะครับของตัว แอล อี ดี ครับบนงานโค้งไม่พร้อมมาพร้อมกับงานไฟตัดหมอกคู่ล่างครับได้งานเลขทะเบียนครับหนึ่งขอไข่ครับสสลาครับแปดสี่ศูนย์ศูนย์ของกรุงเทพมหานครไปเลยเครื่องยนต์คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด สองจุดห้า ครับของตัว ดี ดี ที ไอ วี จี เอส Turbo ให้แล้วนะครับมาพร้อมกับลายของตัวงานครับสีเทาเดิมๆสวยๆให้ดูนะครับงานฝากระโปรงนะครับเหลี่ยมสันคมนะครับสภาพเดิมๆคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับผมมาทำการแค่ชำระล้างเฉยๆนะครับยังไม่เก็บรายละเอียดของตัวงานแต่ให้ดู detail ของตัวงานฝากระโปรงนะครับ ไม่มีรอยบุบหรือการชนโครงสร้างครับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับเปิดมา ยี่สิบสี่ ปีนะครับเรามีทีมงานครับชำนาญการตรวจสอบรายของตัวงานโครงสร้างและมีบริษัทของตัว Inspection ครับเข้ามาตรวจสอบอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดครับถ้าลูกค้ารับรถไปนะครับจะรถพลิกคว่ำนะครับจมน้ำหรือชนหนักครับทางเรารับซื้อคืนกันเต็มจำนวนมาพร้อมกับงานล้อแม็กครับสีโทนครับปัดเงาสีเงินนะครับสิบแปด นิ้วเดินจากโรงงานด้านหน้าเป็นงานเป็นงานเบรกดิสยางครับมาพร้อมกับยางปีครับสองพันนะครับยี่สิบเอ็ด ให้แล้วนะครับในส่วนตัวซีรีส์ยางนะครับคันนี้นะครับให้ดูปียางก่อนนะครับยางนะครับจะได้เป็นยางครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับซีรีส์ยางมาพร้อมกับสองห้านะครับความหนา หกสิบ นะครับรัศมีของตัวยาง สิบแปด สภาพหน้ายางครับเดิมๆไม่มีรอยแตกนะครับหรือรอยร้าวความลึกของตัวดอกยางครับยังสามารถใช้งานได้อีกยาวๆนะครับให้ดูโช้คนะครับยังไม่ปรับสภาพนะครับโช้คแห้งเดิมนะครับจากโรงงานซุ้มล้อพลาสติกยังอยู่สภาพเหมือนเดิมไม่มีรอยแตกนะครับหรือรอยร้าวนะครับเดี๋ยวผมทำการชำระล้างทำสปาครับ refurb ภายในล้างห้องเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับ ด้านข้างของตัวงานนะครับ คิ้วโป่งซุ้มล้อด้านข้างนะครับเขาจะตีนะครับให้โป่ง ดูขึ้นมานิดหน่อยนะครับแต่งานโครงสร้างด้านข้างครับงานเดิมๆนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับงานสีเทาเดิมๆนะครับกระจกมองข้างครับเป็นกรอบงานโครเมียมเป็นกระจกพับเป็นไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ครับเจ้าของเก่าติดตั้งงานกันสาดด้านข้างครับมีงานแหลกหลังคาด้านบนให้พร้อมนะครับกระจกแท้นะครับกระจกเดิมนะครับจากโรงงานภาษีพรบนะครับคันนี้เราดูแลต่อให้ถึงปีหกแปดอยู่แล้วนะครับ ในส่วนตรงงานได้จับงานประตูนะครับด้านแผงประตูด้านหน้ามาพร้อมระบบของตัวนะครับ Smart Entry นะครับกุญแจเป็น keyless ให้พร้อมนะครับเจ้าของเก่าติดตั้งงานนะครับกันรอยมือนะครับมาให้นะครับด้านในจะจะเป็นงานนะครับสีดำนะครับเป็นงานเบาะผ้าเดิมนะครับคู่มือการใช้งานนะครับมีให้พร้อมนะครับพวงมาลัยนะครับมาพร้อม multifunction เจ้าของเก่าติดตั้งนะครับ หน้าจอ touchscreen นะครับขนาดครับ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับของ Kenwood เดิมนะครับเชื่อมต่อบลูทูธเล่นเครื่องเล่นของตัวแผ่น ดี วี ดี มีกล้องมองหลังให้พร้อมนะครับมาพร้อมระบบของตัว Air Auto แล้วครับที่อุณหภูมิซ้ายขวาแล้ว รายละเอียดของตัวงานโครงสร้างให้ดูนะครับฝั่งซ้ายเขา A นะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับไม่มีการชนโครงสร้างนะครับหรือการถอดหัวน็อตของตัวงานแผงประตูนะครับ ด้านข้างครับเป็นงานพลาสติกสีดำนะครับมีวัสดุ soft touch ที่เป็นงานผ้านะครับด้ามจับงานประตูเป็นงานโครเมียมครับกระจกลดลงไฟฟ้าที่วางขวดน้ำแก้วน้ำลำโพงมีให้พร้อมโครงสร้างครับของตัวงานแผงประตูนะครับด้านซ้ายนะครับตะเข็บซิลิโคนนะครับงานเดิมๆนะครับลูกยางขอบประตูรอยสปอตเป็น arc นะครับกลมๆเดิมๆนะครับงานเสา บี นะครับ detail ของตรงงานด้านข้าง ไม่มีรอยของการนะครับเคาะงานการเชื่อมต่องานหัวน็อตเหลี่ยมสันคมนะครับเดิมๆนะครับสวยๆเลยคันนี้ รายละเอียดของตัวครับด้านหลังนะครับให้ดูนะครับเป็นงานเบาะผ้าอีกเช่นกันนะครับรุ่นของตัวนะครับนิสสันนะครับจะทำแอร์คอนโซลด้านหลังมาให้สองช่องให้พร้อมนะครับสภาพเบาะเดิมๆนะครับคันนี้นะครับเพิ่งมาเข้ามานะครับยังไม่ปรับสภาพครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับมีให้เดี๋ยวผมทำการชำระล้างนะครับเก็บรายละเอียดของตรงงานนะครับ refurb นะครับให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบ detail ของตรงงาน headroom นะครับสภาพเดิมด้ามจับมีให้นะครับนะครับสภาพเดิมนะครับงานพรมเดิมๆโครงสร้างนะครับแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะครับงานสปอตเป็น arc นะครับ สภาพเดิมๆนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูรายละเอียด detail นะครับทุกอย่างนะครับเดือดๆอยู่เลยคันนี้นะครับ ต่อมาแผงประตูด้านหลังนะครับฝั่งซ้ายเหมือนกันครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำลำโพงระบบ central lock ประตูทั้งสี่บานนะครับมีให้โครงสร้างหลักนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับถ้าลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ครับกับราคาผ่อนสบายฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หกพันเก้าร้อย คันนี้ครับสามารถเข้าดูรถครับและทดลองขับได้เลยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับหรือสามารถโทรมาสอบถามครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์กับทางผมได้เลยนะครับเซอร์เม้งที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม เบอร์โทรนี้ครับแอดไลน์ครับเข้ามาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์กับทางผมได้เลยนะครับทุกอาชีพของลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนะครับพนักงานบริษัทเอกชนค้าขายเกษตรกรทำไร่ทำนาทำสวนสามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะครับในส่วนตรงงานนะครับแม็กด้านหลังนะครับเป็นงานแม็กค่าสิบแปดนิ้วเหมือนกันครับด้านหลังเป็นงานเบรกดัมนะครับยางเป็นยางปียี่สิบเอ็ดทั้งสี่เส้นแล้วนะครับสภาพหน้ายางนะครับเดิมๆนะครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวความลึกของตัวดอกยางนะครับสามารถใช้งานได้ยาวๆนะครับร้อยคัสซีโครงสร้างนะครับคันนี้เรายังไม่ทำการเก็บงานนะครับ แต่ให้ดูโครงสร้างหลักของตัวร้อยคัสซีนะครับเดี๋ยวผมทำการเก็บรายละเอียดของตรงงานนะครับคราบของตรงงาน อาสนิทนิดหน่อยตรงนี้ให้นะครับพอคันนี้เพิ่งเข้ามาผมมาทำการถ่ายลูกค้าเห็นกันเลย นะครับบังโคลนด้านหลังนะครับมีให้งานสติกเกอร์ของตัว Calibre ด้านท้ายมีให้พร้อมนะครับงานท้ายเดิมๆพอติดตั้งงานกล้องมองหลังด้ามจับเป็นงานโครเมียมให้พร้อมให้ดูงานช่วงล่างนะครับงานช่วงล่างล้ออะไหล่มีให้ครบนะครับไม่มีการดัดแปลงงานช่วงล่างนะครับแหนบสภาพเดิมๆสวยๆนะครับให้ดูงานด้านท้ายของตรงงานนะครับ back liner สภาพ back liner นะครับเดิมๆนะครับไม่มีริ้วรอยของการบรรทุกของหนักนะครับหรือการชนโครงสร้างของตรงงานด้านท้ายนะครับให้ดูเรื่องสันโคนหัวน็อตทางฝั่งซ้าย แล้วก็งานของตัวฝั่งขวานะครับสวยๆเลยคันนี้นะครับ ต่อมานะครับงานไฟเบรกที่สามครับติดตั้งอยู่ด้านหลังของตัวงานท้ายให้พร้อมนะครับไฟเดิมแท้จากโรงงานสติกเกอร์ของตัว Calibre มีให้พร้อมสภาพแม็กเดิมนะครับไม่มีบีรอยฟุตบาทนะครับรอยคัสซีโครงสร้าง สภาพเดิมๆนะครับ ในส่วนตัวงานนะครับแผงประตูด้านหลังฝั่งขวาด้ามจับงานโครเมียมมีการลอยมือให้พร้อมนะครับ แผงประตูนะครับไม่มีรอยถลอกนะครับหรือรอยของการนะครับขีดข่วนของตัวงานพลาสติกนะครับโครงสร้าง มาร์คสีแต้มสีหัวน็อตสภาพเดิมๆนะครับในส่วนตัวงานเบาะเดิมๆนะครับตึงๆเบาะสามารถทำการพับขึ้นได้นะครับนะครับใช้พื้นที่นะครับของตัวแถวสองในการขนของสัมภาระเพิ่มเติม นะครับได้งานเสาซีนะครับให้ดู detail ของตัวงาน สภาพเดิมๆแผงประตูด้านหน้าระบบ Smart Entry นะครับมีให้พร้อมสภาพแม็ก นะครับด้านหน้านะครับไม่มีปีดอฟุตบาทนะครับ ด้านหน้าเป็นงานเบรกดิสนะครับโช้คแห้งเดิมนะครับจากโรงงานนะครับซุ้มล้อพลาสติกนะครับการยึดติดของตัวหมุดนะครับยังอยู่ชัดเจนเหมือนเดิม แผงประตูด้านหน้านะครับ ฝั่งขวานะครับกระจกครับพับไฟฟ้าเหรอเป็นระบบ one touch auto นะครับบานบุคคลที่ขับกระจกพับไฟฟ้าปรับซ้ายขวาได้ปกติ ที่วางขวดน้ำนะครับ แก้วน้ำนะครับ มีให้ หัวน็อตนะครับเรียงสามคนหัวน็อตเดิมๆมาร์กสีแต้มสีนะครับ อยู่ครบครับไม่มีริ้วรอยของการขันของตรงงานชุดประแจนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction ให้พร้อมนะครับซ้ายขวา control ระบบของตัวเครื่องเสียงให้แล้วนะครับ ฝั่งขวานะครับ เชื่อมต่อบลูทูธสั่งการด้วยเสียงรับสายวางสาย มีระบบของตัว Display Check on Board ให้พร้อมนะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับขออนุญาตทำการสตาร์ทดูเครื่องยนต์ เครื่องยนต์นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์นะครับของตัวนะครับดีเซลนะครับขนาด สองจุดห้า นะครับของตัว ดี ดี ไอ ครับ ของตัว ดี ดี ที ไอ โทษทีนะครับ วี จี เอส Turbo ให้แล้วนะครับ มาพร้อมปุ่มของตัวนะครับ Push Start นะครับกุญแจเป็น keyless นะครับให้พร้อม กุญแจ keyless มาให้พร้อมนะครับคอนโซลด้านหน้า Powerlet มีให้พอร์ตหนึ่งนะครับ เจ้าของเก่าติดตั้งหน้าจอของตัว Kenwood เชื่อมต่อบลูทูธเล่นแผ่น ดี วี ดี นะครับ ให้พร้อมแล้วมาพร้อมระบบของตัวกล้องมองหลัง นะครับ ให้พร้อมนะครับ ระบบแอร์เป็นแอร์นะครับที่เป็นออโต้นะครับแบ่งอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับ ให้เลยนะครับ Powerlet ครับมีให้ครับหนึ่งพอร์ต พอร์ตของตัว ยู เอส บี นะครับมีให้ที่วางโทรศัพท์เล็กน้อยด้านหน้านะครับพร้อมระบบของตัวเกียร์อัตโนมัติที่เป็น พี อาร์ เอ็น ดี ให้พร้อมนะครับ เบรกดึงมือนะครับ manual ใช้งานง่ายตึงๆมือนะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำที่พักแขนเป็นวัสดุผ้านะครับ ตัดตะเข็บได้สีขาวนะครับ ข้างในมีพอร์ต Powerlet ครับให้อีกหนึ่งพอร์ต ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับมีให้สองฝั่งด้านข้างนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับในส่วนของตัวกระจกมองหลังรุ่นนี้เป็นงานตัดแสงออโต้นะครับบอกทิศทางครับ เหนือใต้ออกตกให้พร้อมแล้วนะครับตัดแสงให้ออโต้นะครับที่ใส่แว่นตานะครับไฟ คอนโซลด้านหน้านะครับมีให้นะครับ ที่เป็นงานไฟ แอล อี ดี ให้แล้วนะครับแผงบังแดดนะครับกระจกด้านข้างพร้อมไฟที่เป็นออโต้เปิดให้เรียบร้อยนะครับบุคคลที่นั่งด้านข้างตัวคนขับนะครับเหมือนกันนะครับเป็นงานกระจก มีให้แล้วแผงบังแดดนะครับที่เป็นงานไฟติดตั้งออโต้ให้เรียบร้อยไฟคอนโซลตรงกลางนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับถ้าลูกค้าคู่มือของการใช้งานนะครับมีให้พบครับคู่มือสมุดรับประกันนะครับมีการเข้าศูนย์เช็ครอบให้อยู่แล้วนะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับคันนี้นะครับกับเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น เฉลี่ยใช้งานต่อปีเพียงแค่ หนึ่งหมื่น โลเท่านั้นนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับหรือกำลังมองหารถกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับแบรนด์รองนะครับคันนี้นะครับไว้ใช้งานนะครับ กับราคาครับฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หกพันเก้าร้อย กับราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น นะครับสามารถเข้าดูรถครับและทดลองขับได้เลยนะครับที่บริษัทยนต์เดี๋ยวขออนุญาตพาเราดูรายละเอียดของตัวงานฝากระโปรงนะครับของตัวเครื่องยนต์คันนี้ด้วยกันครับขออนุญาตสักครู่นะครับในตัวตัวคันนี้นะครับมาพร้อมนะครับเครื่องยนต์นะครับ ฝาหน้าเป็นงานกระบอกโช้คเปิดได้สบายๆนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเป็นงานกระบอกโช้คด้านหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากระโปรงนะครับ เปิดง่ายๆเลยเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาดครับ สองจุดห้า ของตัว ดี ที ไอ ครับ วี จี เอส Turbo ให้แล้วนะครับสภาพเครื่องยนต์นะครับ รอบเครื่องนิ่งปกตินะครับเดี๋ยวผมทำการชำระล้างห้องเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบให้ดู detail ของตัวงานเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ไม่เคยมีการดัดแปลงนะครับหรือรอยซึมรั่วของต้นมันเครื่องนะครับให้ดูงานฝากระโปรงนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับเรียนสามโคน็อตนะครับเดิมๆนะครับไม่มีรอยของการชนโครงสร้างแก้มงานฝั่งซ้ายนะครับงานฝากระโปรงนะครับตะเข็บซิลิโคนรูเจาะกลมเดิมๆนะครับ โลโก้ scuff plate ของตัวนิสสันนะครับต้องอยู่ชัดเจนนะครับสติ๊กเกอร์ของตัว Air Condition มีให้ แล้วก็สติ๊กเกอร์ของตัวมอกนะครับต้องอยู่ชัดเจนนะครับถ้ารถมีการชนโครงสร้างครับสติ๊กเกอร์นะครับงาน scuff plate ของตัวนิสสันด้านหน้านะครับจะไม่มีนะครับแต่คันนี้สภาพเดิมผมตรวจสอบเช็คให้แล้วนะครับส่วนการความร้อนนะครับมีให้งานฝั่งขวา นะครับหัวน็อตเดิมสันคนเดิมๆนะครับติดตั้งงานกระบอกโช้คให้แล้วด้านขวานะครับสภาพเดิมๆนะครับระบบซีลทางมะพร้าวด้านในนะครับเดิมๆเครื่องยนต์เดิมๆนะครับแก้มงานฝั่งขวา นะครับรอยสปอตเป็นน้ำนะครับกลมๆเดิมๆนะครับหม้อน้ำสภาพเดิมๆฝั่งซ้ายนะครับให้ดูรูเจาะกลมคมสวยๆนะครับแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวผมทำการเช็คค่า ซี ซี เอ ให้เบื้องต้นนะครับแบตเตอรี่นะครับเกินหนึ่งปีผมทำการเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับเรามี warranty ครับดูแลหลังขายครับหนึ่งเดือนนะครับเกี่ยวระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ระบบเกียร์นะครับหรือมีปัญหาเกี่ยวระบบของตัวความ ตัวทำความเย็นครับถ้าลูกค้ามีปัญหาสามารถเข้ามาแก้ไขได้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายสิ้นครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหากระบะสี่ประตูนะครับแบรนด์รองนะครับยอดนิยมกับราคาฟรีดาวน์ผ่อนสบายครับเพียงแค่ หกพันเก้าร้อย แต่ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น นะครับสามารถครับโทรมาสอบถามครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์กับทางผมได้เลยนะครับเซอร์เม้งที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม ครับเบอร์โทรนี้ครับแอดไลน์ครับเข้ามาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับหรือเงื่อนไขของไฟแนนซ์ก่อนได้นะครับทุกอาชีพลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนะครับพนักงานเอกชนนะครับค้าขายเกษตรกรทำไร่ทำนาทำสวนนะครับสามารถเอารถได้ทุกอาชีพครับ ยังไงขอฝากไว้ด้วยครับกับ Nissan Navara นะครับสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับแบรนด์รองรุ่น Calibre สองจุดห้า วี นะครับปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนปี สิบแปด กับเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นนะครับเรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารนะครับตามจังหวัดครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้าเซ็นเอกสารนะครับที่บริษัทแล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ตามนะครับที่อยู่ของลูกค้าเราแถมฟรีครับบริการบีสมาร์ทฉุกเฉินให้ลูกค้าหนึ่งปีเดี๋ยวผมแถมบัตรน้ำมันให้ลูกค้าอีกพันบาทครับก็จากกันนะครับฝากกดไลค์แชร์นะครับกด subscribe กดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะครับการติดตามรับชมกับทางช่องเม้งเพชรยนต์รถกระบะคัดเกรดนะครับ อี พี หน้านะครับเรื่องรถกระบะคัดเกรดคัดคุณภาพครับเราจะมานำเสนอให้ท่านลูกค้านะครับวันนี้ทางเม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ